เรามีการแจกของด้วยค่ะ ซึ่งเราจะจัดกิจกรรมในเพจ Facebook นะคะของ Lily Dear My Melody นะคะ ทุกคนก็ไปเล่นกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะสุ่มแจกกันนะคะ ทั้งหมด เจ็ด รางวัลค่ะ
You only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Ooh, oh, ooh, oh. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. You only know you love her when you let her go.
ในส่วนของรองพื้นนะคะ ในวันนี้เราจะใช้เป็นตัวนี้ Chubugah Magic Creamy Skin Care Foundation ค่ะ ซึ่ง Lily มี สอง เบอร์ เบอร์ หนึ่ง นะคะ Light Beige แล้วก็เบอร์ ศูนย์สอง Medium Beige เป็นรองพื้นสูตรฉ่ำวาว ก็จะสามารถปกปิดพวกแบบรูขุมขน หรือว่าแบบพวกรอยคล้ำรอยสิวอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็มีค่า เอส พี เอฟ สามสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ค่า เอส พี เอฟ ของเขาเนี่ยก็สามารถปกป้องผิวจากพวกแสงแดดนะคะ รวมไปถึงพวกรังสี ยู วี เอ นะคะ แล้วก็ ยู วี บี ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติใครหน้าแห้งไม่ต้องกลัว เพราะว่าเขาจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ให้ผิวดูฉ่ำวาว แล้วก็อิ่มน้ำได้ด้วย ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่ามันมีสารสกัดจากคอลลาเจนอยู่ข้างในนี้ เพื่อที่จะช่วยบำรุงให้ผิวหน้ามีความแบบยืดหยุ่น แล้วก็ไม่เป็นคราบนะ อยู่ติดทนนานตลอดวัน นี่ตลับข้างในก็แบบน่ารักมุ้งมิงฟุ้งฟิงขนาดนี้นะคะ นี่สีชมพูแบบนี้ ลิลลี่ชอบสีมากอะคือแบบโคตร Korea เลยอะหยิบขึ้นมาแล้วแบบแจ่มจรัสทั้งปากซอย เออ ก็อันนี้นะคะ เขาก็จะมีกระจกให้ในตัว แล้วก็ต้องลอกแผ่นฟิล์ม แล้วก็มีเป็นพัฟแบบนี้ รองพื้นเนื้อครีม ซึ่งสีนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือแบบ เท่ากับผิวลิลลี่แต่ออกเหลือง นึกออกปะคือมันจะเป็นโทนในโทนเหลืองหน่อยก็คือจะไม่ทำให้หน้ามันเป็นสีเทา ไม่ทำให้หน้าวอกหรือลอย น่าจะเหมาะสำหรับสาวๆคนไทย แล้วก็สาวๆที่มีผิวโทนออกเหลือง เพราะว่าถ้าเกิดมันติ่งชมพูนิดนึงจะทำให้หน้าของเราดูแบบหน้าเทา อันนี้ก็เป็นสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็น undertone ที่จะทำให้ผิวแบบดูกลมกลืนกันอะไรอย่างนี้ ส่วนอีกสีหนึ่งเดี๋ยวลิจะลองสวอชให้ดูนะ เข้มเหมือนกันนะ ก็คือคิดว่าไอ้เบอร์สองเนี่ยจะเหมาะกับคนที่แบบผิวเข้มขึ้นมานิดนึง เห็นปะ เข้มกับหน้าลิลลี่เยอะเหมือนกันอะคือแบบสามารถใช้แบบเป็น shading ได้อะตอนแรกเนี่ยคือลิลลี่อะพยายามไปกดสิวเพื่อให้เพื่อนๆเห็นชัดๆ แต่แบบ เออที่ ทู บี วัน เขากดไม่ทิ้งรอยสิวไว้เลยเว้ย ก็ถือว่าดีนะ ก็ดี แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะทดสอบการปกปิดให้ด้วยวิธีการใช้อายไลเนอร์แทนละกัน รอยจุดด่างดำอะเนาะ รอบหนึ่ง ถือว่าโอเคเลยอะ ไม่ได้ปกปิดแน่นแบบเอียดอะแต่ว่าเป็นการปกปิดที่แบบ เบลอ เบลอไปได้เยอะอะเบลอพวกจุดด่างดำอะไรอย่างงี้ไปได้เยอะเลย เริ่มจากการปกปิดรอยใต้ตาของลิลลี่ ที่หนักหน่วงมาก เห็นได้เลยความแตกต่าง ก็คือใต้ตามันจะแบบสามารถปกปิดได้แล้วเนื้อเขาก็จะเป็นออกแนววาวๆเล่นกระแสงหน่อยเนาะดูดิ อืม เฮ้ย ทีเดียวรู้เรื่องรอยแดงคือแบบ ลาก่อยเลยอะ ปกปิดทีเดียวอยู่เลยอะ เออนางปิดเนียนว่ะ เออ รองพื้นในแบบตลับอะแบบเวลาเราไปไหนมาไหนจะได้พกพาง่ายๆ ไม่ต้องพกรองพื้นเป็นขวดอะไรอย่างเงี้ย หลังจากการลง ฟาวเดชั่นนะคะ Chubugah แล้ว เราจะใช้ เฮ้ย จะทำเสียงตื่นเต้นทำไม นี่ค่ะ เป็นแป้งนะคะของ Physician Formula เพราะว่า Chubugah เนี่ย จริงๆ ถ้าเกิดใครชอบผิว dewy ก็ไม่ต้องเซตหน้าได้ ลิลลี่คิดว่าวันนี้เราจะต้องอยู่ทั้งวัน ลิลลี่จะใช้นางเป็นรองพื้นนะ นึกออกไหม ก็คือต้องเซตแป้ง ตามไปด้วย ใช้แค่แบบตรงนี้พอ ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องใช้เยอะมาก ใช้กรอบๆหน้า ไม่ คือจะบอกว่า เมื่อคืนฝันว่าแฟนมีกิ๊กอะ <laughs> เฮ้ย คือตื่นมาแล้วคือโกรธมากอะ แบบ รู้สึกแบบ รู้สึกอยากเลิกกับมันจริงๆอะตัวเองเป็นคนไม่ฝันนึกออกปะ แบบลิลลี่เป็นคนแบบนอนหลับแล้วฝันเป็นสีดำมาไม่ฝันอะไรอะ ทีนี้ต่อมาใช้ Chubugah นะคะ เบอร์ที่ลิลลี่บอกว่าจะเกลี่ยให้ bronzer มันดูเนียนมากยิ่งขึ้นเนาะ ก็กดกดไป เออ คือเราจะต้องแต่งหน้าให้สวยกว่าที่เป็นกิ๊กกับแฟนในฝัน เออ เดี๋ยวนะ นี่คือโจทย์การแต่งหน้าอะไร คือได้ข่าวว่าจะแต่งหน้าไปเดินสยามไม่ใช่หรอ นี่เป็นโจทย์ใหม่ แต่งหน้าให้สวยกว่าผู้หญิงในฝัน เหมือนเราชอบเขา แปลกๆ เฮ้ย คือลิลลี่เพี้ยนกันไปแล้วอะ แล้วคือเมื่อกี้เปิดม่านแล้วเจอจิ้งจกตกลงมา ยิ่งเพิ่มความตกใจทวีคูณ คือวันนี้ลิลลี่ไม่ช็อกตายก็บุญแค่ไหนแล้ว เราจะใช้ที่เขียนคิ้วของมิลเล่นะคะ three in one Professional Finishing Brow มีฟังก์ชันมากมายเว้ย คือเจ๋งมากอะ คือ มีมาสคาร่าอยู่ในนี้ด้วย แล้วแบบเรียวเล็กมาก เดี๋ยวจะใช้ในอันเนี้ยอันเดียวจบ ต้องทำให้มันเวอร์วังมากหรอก สมัยก่อนแต่งหน้าไปสยามอีบ้าเขียนอายไลเนอร์หนาเป็นบ้านเลย คือแบบไม่แต่งยังสวยกว่าไหม คืองงตัวเองนิดนึง แต่แต่ก่อนก็ว่าสวยนะ ทุกคนก็จะชมว่าลิลลี่กรีดตายังไงอะสวยจัง เฮ้ย เราเป็นแบบผู้นำแฟชั่นการกรีดตาตั้งแต่มสอง เออ ไม่อยากจะพูด สมัยที่เรียนนี่คิดกรีดตามาก คือแบบอย่างอื่นแบบโลนๆไว้ก็ได้ ไม่ต้องแต่งอะไรกับมัน แต่เขียนตาให้หนาไว้ก่อน แล้วคือคิ้วก็ไม่เขียนคือทุกอย่างไม่มีอะไรเลยนอกจากอายไลเนอร์ที่แบบหนายิ่งกว่าการเอาสาหร่ายซิลิโกะสามสิบอันมาเรียงต่อกัน <laughs> เฮ้ยคือแบบเบลลี่ก็ไม่รู้แฟชั่นการแต่งหน้าตอนนั้นของตัวเองแต่คือรู้รู้ว่าสวยสุดในที่เรียนพิเศษจะว่าตึกอะไรตึกอุเขาจะไม่เขาจะไม่กรีดอายไลเนอร์กันเว้ยเขาจะเขาจะแบบตั้งใจเรียนไงแต่เราเนี่ยไม่รู้ว่ามาเรียนพิเศษหรือมาทำอะไร <laughs> เราว่าเขียนอายไลเนอร์ เราจะใช้เป็น Basic Moment อันนี้นะคะของโซยีว่าทองทองหน่อย ทาให้ทั่วเปลือกตาไปก่อน คือเรียกว่าเราแค่แบบเน้นให้ผิวมันดูสวยอะทุกอย่างมันก็โอเคแล้วอะ แต่คืองานที่จะไปมันเป็นงานแบบมินิมอลเว้ยมันไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าแบบจัดเต็มอยู่ละ หนึ่งศูนย์หนึ่ง Pencil อันนี้ ก็จะเป็นแบบสีน้ำตาลทองทองเขียนใต้ขอบตา เขียนบริเวณขอบตาล่างขนตาปลอมที่เราติดเป็นของริพี อันเล็กแบวแบวแบบนี้ เราไม่ต้องการติดขนตาให้มันดูแบบ โอเวอร์ ใช้ Benefit อันนี้ คือเป็น blush แบบนี้ ใช้เป็นสีนี้นะ ชมพูแดนดีไลออนผสมกับสีร็อก ใช้เบกก้านะคะ แล้วก็ใช้เป็นไคลี่นะคะ ค่ะก็เป็นโทนแต่งหน้าแบบมินิมอลมินิมอลหน่อยเนาะก็แบบ เป็นประมาณนี้นะคะก็ออกไปข้างนอกกันเลย
You only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
ที่แรกที่คิดว่าจะไปนะคะ ก็คือบิวเทียมเพราะว่าจะไปซื้อสำลีเช็ดหน้าเนื่องจากสำลีหมดนะคะ
You love her when you let her go. But you let her go. Uh.
แวะก่อน ซุปตามาร์เก็ต สรุปได้สองตัวนี้ ได้อันนี้ และสีขาว เพราะว่าหวังใจว่าใส่ออกมาเราจะ ดูเซ็กซี่แบบนี้ <laughs> ของร้านร้านอลังการมาก ดูสิว่าเราจะได้แค่สำลีอย่างที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่า
Yeah, that's just blood on the leaves. The champagne tastes worse when it wasn't for free.
เดินมาเจอจุงกิ สามีระดับชาติของเรา แต่คือเขาไม่ใช่สามีของเราอีกต่อไปแล้วเขาเป็นสามีของคนอื่นไปแล้วเฮ้ยคือเสียใจมากคือคือพูดแล้วน้ำตาคลอแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าต่อให้เขาไม่มีแฟนเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ดี <laughs> เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรามีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ด้วยนี่เราเจออันนี้ด้วย ที่เราใช้มาเมื่อเช้านะคะ Chubugah เออ เฮ้ย มันลดราคาด้วยอะจาก หกร้อยเก้าสิบ บาท เหลือ สี่ร้อยสี่สิบห้า บาท Magic Pen ด้วย อันนี้ลิลลี่ก็เคยใช้ อันนี้ก็โอเค ใช้สำหรับแก้มกับปากนะคะ แต่ว่าอันนี้ เออ เจ๋งว่ะ มีขายที่บิวเทียมด้วย เดินเดินมาก็เจอ แล้วสำลี <laughs> ซึ่งสำลีที่จะซื้อก็เป็นมูมิน เพราะว่าเคยใช้แล้วแบบมันดีมาก แล้วก็จะซื้อไปใช้อีก ของซอฟเน่นะคะ ราคา เจ็ดสิบเก้า บาทเออราคาไม่เบา แต่ว่ามันใช้ดีอะยอมยอม
My bitches, my bitches. My bitches, my bitches. When I'm out here on the road, it's just me and my bitches. Shit is all I know, just me and my bitches. But girl, trust me, this is how it's gotta be. When I close my eyes, you're the one that I see. Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
สุดท้ายคือมาจบที่เกียวโรเอ็นคนเดียวแบบเหงาๆแบบเหงาหงอยมากอะไม่มีเพื่อนอะพูดดังก็ไม่ได้อายคนอื่น <laughs> คือชุดแบบเออชุดใหม่มาก ชุดใหม่น่ารักมาก แต่ว่าใส่แล้วเหมือนคนท้องนิดนึงมาหลบ เรามาหลบฝนในรถ เนื่องจากข้างนอกฝนตกนะคะ เราต้องรีบมาหลบฝนแล้วก็เดี๋ยวจะไปโรงแรม Oriental Residence ตอนนี้นะคะอยู่ในโรงแรม Oriental Residence นะคะกำลังรอไปงานอยู่ เวลามันยังไม่เริ่ม <laughs> นะคะพี่แอนสุดสวยคือแบบมีความโลกกลมมากในขณะที่ลิลลี่กำลังเล่น ROV อยู่นั้น พี่แอนที่เคยเรียนร้องเพลงกับลิลลี่ตอนสมัยเด็กก็มาเจอกันที่นี่ พี่แอนเคยเป็นเดอะสตาร์ป่ะคะ หรือว่า
เคย
เอ้ย เอ เอฟ เอ เอฟ เออ แล้วก็พี่โบนะคะ เจ้าของแบรนด์วินมีสุดสวย ที่เขียนคิ้วดีมาก
ที่กำลังแบบนัวเกมมากเลยคือตอนนี้แบบว่า
ลิลลี่ลิลลี่แบบ ลิลลี่หยุดไม่ได้คือลิลลี่ลิลลี่ต้องขอโทษจริงๆ
นี่ดูสิ
พอดีแบบ
เออ
จะแพนให้ดูว่าสิ่งที่นางแต่งมากับสิ่งที่เป็นอ่ะมันไม่ใช่
อ่ะเอา ไม่ใช่มันคนละลุคกัน
ดูผมก็มีความแบบ
คือลิลลี่อยากคุยกับพี่แอนกับพี่โบมากเลยแต่
เล็บ และรองเท้าคือสวยงามแต่สิ่งที่เล่นคือ hardcore เวอร์อะ
คือมันหยุดไม่ได้เว้ย คือแบบมันหยุดไม่ได้อะมันกำลังลงแรงอยู่อะถ้าเกิดหนูแพ้
เออคือแบบ อ๋อได้ได้เอาไงก็ได้
silver มันจะตก
เอาที่หนูสบายใจอ่ะอืม
ก็ชนะนะคะ นี่คือเราชนะแล้วดีใจมาก นี่ เราได้ของเราได้แบบนี้ คะแนนเราแบบกากานิดนึงแต่แบบไม่เป็นไรทีมชนะก็พอ <laughs> บอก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 
โอ้ยกล้องแบบสภาพเหมือนพี่เลยอะ
<laughs> เฮ้ยแต่นางใช้ดีนะ
การใช้ดีใช้ดี
เออเจ็บมาเยอะเจ็บมาเยอะ Canon อี โอ เอส เอ็ม สาม นี่บอกพี่จิ๋วคะบ๊ายบายเลยค่ะ นี่หนูเป็นแฟนคลับสมัยตั้งแต่ออเลยนะคะเนี่ย
ตั้งแต่สมัยประถมหรือเปล่า พี่ก็รู้สึกว่า พี่ก็วัยเดียวกันกับลิลลี่อะนะ
<laughs> ใช่ค่ะวันเดียวกันวันเดียวกัน
เนาะวัยเดียวกันวัยเดียวกันวัยแบบวัยแม่และวัยลูก
ก็ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเย็นแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านกันนะคะ เนื่องจากเราจะมาเช็คหนังหน้าของเราว่า เออวันนี้จริงๆผิวหน้าเราก็โอเคนะ ก็อยู่ติดทนดีขนาดแบบเดินตากแดด เดินตากฝน แล้วก็ไปงาน แอร์แอร์ร้อนๆเย็นๆหนาวๆก็ผิวก็โอเคนะ ก็ดูไม่เป็นคราบดี เออถือว่าวันนี้หนังหน้าผ่านก็กด subscribe ให้ลิลลี่อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นติ๊งๆนะคะ เวลาลิลลี่มาเราจะได้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย